สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ พอกันพวกเก่าผู้เดิมครับเพชรฆาตน้ำจืด Fishing Channel นะฮะ วันนี้นะครับผม มาหายิงหนูครับ หายิงหนูเป่าไว้อยากกินหนูครับไม่ได้กินหลายมื้อละ มาหลายคนครับเพื่อนพากันมาสั่นต่อกันมาใส่อ้อยเนาะพี่น้องนะ ไปบ้างครับว่ามีผู้ใดมาเนี่ยครับไปรับชมกันนะครับผู้ใดมาเนี่ย
ใจด้วย
พานเบิ่มกันมาครับผมโอ้พี่น้องพานเบิ่ม มันใจปะครับมื่อนี้ บ่ปากบ่บ่นะครับผมพาบ่ได้หมอทำหมอเนาะโอ้ยกดขังเข้าไปไว้นะครับนี่พานเบิ่มนะครับ มาทำกัน เพิ่นกำลังนั่งกินข้าวอยู่นะ นี่พานตู่ครับโอ้โหเลยเสียบบ่พี่นะ นี่พานใจนะครับ หัวหน้าทีมครับมื้อนี้พานใจมื้อนี้ผู้นำทีม ในยังกินข้าวเนาะพี่น้องเนี่ย ทอด
ย่างพงนม
ย่างพวงนมครับ พานกบกับมาครับมื้อนี้พานกบพี่ยังครับนี่เฮ็ดหยัง
กินข้าวมั้งเนี่ย
โอ้ได้หนูแล้วพี่น้องโอ้บักงี้นะครับผู้เลย กำลังถอนคนนะฮะ มื้อนี้พากันมากับหาคนครับหาพันน้ำกัน มาใส่ไว้ครับผลงานนะครับ ได้มาเหมือนกับสองตัวครับสองแต้มแล้ว เจ้านี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยพี่น้องเด้อ
วันอยู่ตัวเมื่อคืน
ถ้ารอติดตามครับว่ามื้อนี้เขาสิได้กันหลายตัวครับโอ้ต้มน้ำเดือดนะครับ
มีไหม
กำลังลุกคนครับถอนคน
ก่อนลุง
ตรงวิธีถอนคนครับของพานกบครับ
ว่าบ่ฟัน
เมื่อไหร่
เมื่อคืนเมื่อคืนก่อน
ขึ้นก่อนนะ
ตัวงาม รอติดตามนะพี่น้องว่าเขาสิได้อะไรครับคืนนี้ครับ นี่นะครับผลงานมื้อนี้นะครับโอ้โหนี่ตัวงามครับลุกคนหัวกันแล้วครับ อาจจะดำแน่จากไรเป็นที่น้องก็นี่ครับผลงาน ของค่ำคืนนี้ครับได้สี่ตัว ครับโอ้โหครับพานครับ หลังจากที่ยามอ้อยครับนั่งพักผ่อนครับ โอ้ นี่ครับพานใจครับ <laughs> บรรยากาศดีครับพี่น้องผมป้าอ้อยครับป้าอ้อยของโรงงานนะ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ มันดึกแล้วก็คิดว่ากลับบ้านครับมันหนาว ยังไงลืมครับผมช่องเพชรฆาตน้ำจืดฟิชชิ่งนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ไม่ได้ไปตกปลาครับหายิงหนู พากันคิดอยากกินขวหนูครับ พบกันที่หน้าครับผมบ๊ายบาย